ดูด่วนเปิดโผ 11 ตัวจริงทีมชาติไทยดวลซีเรีย อิชิอิใช้ตัวหลักเพื่อแชมป์คิงคัพ ด้านเอกนิษฐ์เชื่อชนะได้แน่ และไม่กลัวฝนรับมือไว้แล้ว พร้อมอัปเดตฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนเจอใครกันแน่ติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหา แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้นะครับ จัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีโปรแกรมลงเล่นฟุตบอลคิงคัพรอบชิงด้วยการเจอกับทีมชาติซีเรียนะครับ ในวันที่ 14 ตุลาคมนี้เวลา 2 ทุ่มนะครับ ถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีนะครับณตอนนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยได้รับความมั่นใจเพิ่มขึ้นมากๆ จากเกมที่ชนะฟิลิปปินส์นะครับ เพราะว่าแฟนบอลไทย support เป็นอย่างดี แล้วก็อิชิเป็นโค้ชที่กล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยน กล้าลองแท็กติก ถือว่าน่าสนใจในการสร้างทีมชาติไทยชุดใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับ ซึ่งการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้อิชิให้นักเตะตัวหลักได้พัก recovery ร่างกาย แล้วก็เอานักเตะที่เป็นสำรองมาลงสนามฝึกซ้อม แล้วเดี๋ยวจะฝึกซ้อมแบบเต็มจัดๆเนี่ยคือวันนี้นะครับ แล้วก็จะแข่งวันพรุ่งนี้แหละ ถือว่าไวมากนะครับ ตอนนี้ร่างกายนักเตะทุกคนพร้อมที่จะลงสนามนะครับ ไม่มีใครเจ็บ อิชิสามารถจัด 11 ผู้เล่นตัวจริงชุดที่ดีที่สุดลงสนามได้ ในเกมที่เจอกับฟิลิปปินส์เนี่ย โอ้โห ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ ที่อิชิกล้าลองนักเตะใหม่ อย่างคคคำยก อย่างโฟแบร์ที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครั้งแรก ไหนจะอภิสิทธิ์โสรดาอีก ถือว่ากล้ามาก แล้วอย่างที่บอกว่าพอรู้ว่านักเตะเหล่านี้ต้องมีเวลาต้องให้โอกาสลงสนามบ่อยๆ อิชิกล้าทำแต่ผมเชื่อว่าพอมาเจอกับซีเรีย อันดับ 92 ของโลกเป็นทีมที่ ranking ฟีฟ่าสูงสุดในหนเนี่ย ผมว่าอิชิอิเขาจะเน้นผลตั้งแต่วินาทีแรก เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับตามธรรมเนียมของช่องต้องซุย เราจะมาคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริง ที่คาดว่าจะลงสนามในเกมเจอกับซีเรียกัน ตอนนี้ไทยเราขยับมาอยู่ที่อันดับ 98 ของโลก ถ้าเกิดชนะซีเรียได้ มีโอกาสขยับไปถึงอันดับที่ 96 ของโลกด้วยกันนะครับ นอกจากได้ ranking ฟีฟ่าเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ย ความมั่นใจในการสร้างนักเตะสายเลือดใหม่ก็มีมากขึ้น เพราะว่าเกมนี้อิชิอิจะกลับมาใช้ตัวหลักแบบครบทั้ง 11 คน และไม่น่าจะมีการทดลอง เพราะอิชิประกาศไปแล้วว่าต้องชนะ ประตูเกมนี้ปฏิวัติคำไหมจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเดิมนะครับผมว่าปฏิวัติคำไหมเขายึดเป็นมือหนึ่งยาวๆแล้วทีมชาติไทยในยุคอิชิอินะครับส่วนแผงหลัง back four ผมว่าจะเปลี่ยนคนเดียว ผมว่าอภิสิทธิ์โสดาดาเนี่ยจะกลับไปเป็นตัวสำรองและตัวจริงจะเป็นศศลักษณ์ไหประโคนที่ comeback กลับมา เห็นได้ชัดว่าพียังคงมีมาตรฐานที่สูงกว่า แล้วก็เล่นได้ทั้งเกมรุกเกมรับเชื่อมเกมได้ศศลักษณ์ยืนแบ็กซ้ายแบ็กขวานิโคลัสมิเคลสันนี่คือมาตรฐานสูงมากครับ ผมเห็นมิเคลสันเล่นดีทุกเกมที่ลงเล่นให้กับทีมชาติไทย ของจริงนะครับนี่เป็นนักเตะที่เข้ามายกระดับทัพช้างศึกทีมชาติไทยอย่างชัดเจน เซนเตอร์ผมว่าไม่น่าเปลี่ยนน่าจะใช้เป็นเอเลียสคู่กับโจนาธานเข็มดีเช่นเคยดูเหมือนว่าอีชิจะชอบคู่เซนเตอร์คู่นี้และน่าจะใช้กันยาวๆ ขณะที่มิดฟิลด์ คือถ้าเกิดได้ดูจริงๆในเกมที่ทีมชาติไทย เจอกับฟิลิปปินส์ในช่วงครึ่งหลังเนี่ย อิชิอิเนี่ยเขาปรับวิธีการเล่นนะเป็นแบบ 4-1-4-1 คือเขาจะเอาพี่เจชนาธิปอะ กับปรเมศอะเป็นตัวสร้างสรรค์เกม พี่เจจะรอคอยลงมาเอาบอลส่วนฟ้องจะคอยไปเล่นกับสุประชัย ทำให้มีกลางตัวปักคนเดียวคือวิรเทพป้อมพันธ์ในเกมนั้น แต่ผมว่าเกมนี้ที่เจอกับซีเรียอิชิอิน่าจะเน้นรัดกุมคงไม่เปิดใส่ตั้งแต่แรกผมเชื่อว่าเขาจะเล่นแบบเดิมคือ 4-2-3-1 คือขยับ ส่งมิดฟิลด์ธรรมชาติลงมา ลุ้นละกันว่าเป็นวรชิตหรือเวเดเชอร์ผมว่าวีรเทพลงหนึ่งคนและส่วนอีกหนึ่งคนอ่ะ คือผมไม่แน่ใจ เวเดเชอร์เนี่ยเขาหายเจ็บ สภาพสมบูรณ์แล้วแต่เมื่อเจ็บมาไม่รู้ว่าอีจิจะกล้าใช้หรือเปล่าไง ถ้าร่างกายเวเดเชอร์สมบูรณ์ 100% อ่ะผมว่าเขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพราะผมอยากเห็นเขาได้ความบู๊แต่ผมรู้สึกว่าวรชิตจะได้ลง และวรชิตจะได้เรื่องของ จังหวะการวิ่งไล่ที่เพิ่มขึ้นมาในช่วงหลัง ก็เล่นดูดีขึ้นนะเขาไม่ได้เล่นแบบเฉยๆเหมือนช่วงก่อนหน้านี้แหละเขามี passion วิ่งไล่ขยันทุ่มเทมากขึ้น ผมว่าอาจจะได้เห็นเป็นวรชิตกับวิรเทพหากเวเดเชอร์อีชิไม่กล้าใช้เพราะมีอาการบาดเจ็บติดตัว ก็รอดูแต่ถ้าเกิดเวเดเชอร์ 100% เนี่ยผมว่าเวเดเชอร์เป็นตัวจริงแต่ผมตีว่าวรชิตลงไว้ก่อนแล้วกันนะส่วนแผงแนวรุกเนี่ย ผมว่าขวายังคงใช้เป็นเจริญศักดิ์เหมือนเดิม นี่คือนักเตะที่อีชิชอบมากแล้วเท่ก็ฟอร์มดีซ้ายผมว่าสุพนัทเหมือนตาออกซับเป็นตัวจริงเลย ขณะที่มิดฟิลด์ตัวรุกเป็นพี่เจชนาธิปหน้าเป้าเนี่ยผมเชื่อว่าสุประชัยใจเด็ดจะออกสตาร์ทก่อนปรเมศอาจวิไล เพราะว่าฟ้องออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่แล้วและดูเหมือนว่าฟ้อง อีชิอาจจะเก็บไว้เป็นทีเด็ดหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกว่าฟุตบอลนัดเนี้ยมันอึดอัดแน่นอนการที่มีตัวทีเด็ดไว้บนมานั่งสำรองมันก็มีผลกับการเปลี่ยนเกมเหมือนนัดที่ผ่านมาที่มีสุภชัยสุพนัท ผมว่าฟ้องเอกนิต จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมในเกมเจอกับซีเรีย เพราะอย่างที่บอกว่าทั้งตัวจริงและตัวสำรองสำคัญกันหมดนะครับผมก็คาดการณ์ว่าประมาณนี้ 4-2-3-1 คุณผู้ชมล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างร่วมพูดคุยกันร่วมแลกเปลี่ยนกันได้คิดว่าอยากเห็นใครลงสนามบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับมาคาดการณ์กันแบบสนุกสนุกให้พูดคุยกัน ก็ประมาณนี้นะ 4-2-3-1 ขณะที่เอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยเจ้าบุ๊กเนี่ยเปิดใจก็บอกว่า คิดว่าเกมกับฟิลิปปินส์ทีมชาติไทยเล่นค่อนข้างดีแต่ด้วยสภาพอากาศที่มีฝนตกหนักทำให้ทีมเนี่ยเล่นยากแต่ก็ดีใจที่ทีมเก็บชัยชนะได้ แมตช์ที่ผ่านมาคิดว่าสภาพอากาศไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อทีมเราเพราะว่าเรากับฟิลิปปินส์ก็เจอฝนเหมือนกันแต่ทำให้เล่นได้ยากนิดหน่อยเกมต่อไปก็ภาวนาให้ฝนไม่ตกดีกว่า แต่ถ้าฝนตกก็อยู่ที่แท็กติกของโค้ชว่าจะเล่นอย่างไรซีเรียเป็นทีมที่ดีแต่เชื่อว่าเราจะผ่านซีเรียไปได้ เรื่องการลงสนามเนี่ยอยู่ที่การตัดสินใจของโค้ชเขาไม่ค่อยกดดันอะไรขอบคุณแฟนบอลชาวสงขลาที่มาเชียร์ที่สนามวันที่ 14 ตุลาคมมาส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกกันด้วย บัตรขายหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าสนุกแน่นอนเอกนิษฐ์ผมว่าก็จะเป็นทีเด็ดในเกมนี้ได้อีกหนึ่งคนนะครับ ย้ำอีกครั้ง 2 ทุ่มไทยซีเรีย 14 ตุลาคมไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดส่วนเรื่องของฝนตกที่ตกลงมาอย่างหนักในเกมที่เจอกับฟิลิปปินส์แต่สุดท้ายก็ถือว่า สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะครับ ล่าสุดเนี่ยทีมงานกอล์ฟคอร์สที่รับผิดชอบดูแลหญ้าที่สนามติณสูลานนท์เนี่ยออกมาประกาศเลยว่าจะเตรียมความพร้อมในเกมนัดชิงให้ดีขึ้น คือหลายคนเนี่ยสงสัยว่าทำไมไม่รีบรีดน้ำออก ทีมงานกอล์ฟคอร์สก็บอกว่าคำตอบคือเขาไม่นิยมการรีดน้ำเพราะอาจจะสร้างปัญหาระยะยาวให้กับพื้นหญ้าได้ สนามที่กอล์ฟคอร์สดูแลเนี่ยจะไม่ค่อยรีดน้ำเท่าไหร่แต่จะทำระบบระบายน้ำให้ดีเป็นหลัก ทีนี้เมื่อมาเริ่มงานสิ่งแรกที่ต้องทำก็ต้องเปลี่ยนหลายๆอย่าง ก็ได้เห็นกันก่อนหน้านี้แต่ฝนเนี่ยมันตกแรงมากวันนั้นจริงๆยอมรับ ก็หลังจากนี้เนี่ย เขาเนี่ยไปกว้านซื้อที่รีดน้ำมาเตรียมไว้เยอะมากขึ้นกว่านัดแรกแน่นอนเพื่อจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเหมือนกันเพราะฝนตกลงมาอย่างหนักจะได้มีการเตรียมความพร้อมที่ดีนะครับก็ยืนยันว่าจะดูแลและรีดน้ำออกให้ไวกว่าเดิมสุดท้ายยังไงก็ต้องใช้วิธีการรีดน้ำครับมันคือวิธีการที่ไวที่สุดก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันส่วนหลายคนสอบถามต้องซุยมาว่าเรื่องของ FIFA Day เดือนพฤศจิกายนเนี่ยสรุปยังไงกันแน่ เพราะมีข่าวว่าเลบานอนจะถอนไม่มาอุ่นเครื่องเพราะติดเรื่องของความไม่สงบในประเทศของเขาใช่ไหมล่าสุดนะครับบอลไทยสแตนเนี่ยออกมาเปิดเผยหลังจากที่ได้พูดคุยกับคนในสมาคมกีฬาฟุตบอล เขาบอกว่า เลบานอนยังคงยืนยันว่าจะมาอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์กับทีมชาติไทยในเดือนพฤศจิกายนนี้แน่นอน ส่วนการยกเลิกยังไม่มีรายงานเข้ามา แล้วเขาบอกว่าตอนนี้เลบานอนกำลังอยู่ระหว่างเตรียมเอกสารและจองตั๋วเดินทาง ก็ยืนยันว่าเลบานอนจะเป็นคู่ต่อสู้ของทีมชาติไทยในการอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ อัปเดตนะตอนนี้ล่าสุดนะ เลบานอนอันดับที่ 114 ของโลกนะ ผมว่าน่าจะเป็นเกมที่มีคุณภาพ ส่วนอีกหนึ่งเกมรอสมาคมกีฬาฟุตบอลประกาศอีกหนึ่งครั้ง ส่วนสนามที่แข่งคาดว่าจะไปเตะที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับ อันนี้เป็นรายงานล่าสุดก็รอดูแล้วกัน เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้ก็จัดหนักจัดเต็มความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทย มาฝากกันแล้ว คุณผู้ชมคิดเห็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ แล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุยคอนเฟิร์ม คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ